สวัสดีค่ะทุกคน การพูดโปรแกรมจิตตัวเองดียังไงนะคะ ดีต่อตัวเรายังไง ดีกว่าทุกคนยังไงนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเอาข้อมูลแบบนี้นะคะมา อ่ามาคุยมาพูดคุยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาข้างนอก <laughs> มา outing ข้างนอกนะคะ ร้อนมากนะคะ แต่ว่าอยากจะออกมาคุยกับทุกคนนะคะ มาไลฟ์สดการโปรแกรมจิตตัวเองมันดียังไงนะคะ ซึ่งหน่อยเนี่ยได้ใช้กับตัวเองมาตลอดแล้วมันมันมันเปลี่ยนไปนะคะ จากคนที่ไม่เคยมีความมั่นใจนะคะ เป็นคนที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ หรือว่ามีนิสัยอะไรที่มันมันติดอยู่ในใจเราอะแล้วเราคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราพูดกับตัวเองยังไงออกไปแล้วเราไปเชื่อไปรับมันนะคะ ก่อนอื่นจะจะบอกก่อนนะคะ ว่าไอการพูดกับตัวเองเนี่ยนะคะ จริงๆเราพูดกับตัวเองมาหลายอย่างนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้มีหลายคำมากที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ ส่วนมากจะเป็นคำที่ไม่ค่อยดีนะคะ คนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองก็จะบอกว่าฉันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเก่ง เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรได้ไม่ค่อยดีหรืออะไรอย่างเงี้ย จะทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง สังเกตไหมนะคะ เวลาที่ ยกตัวอย่าง สมมติว่าเราเป็นคนที่หาของไม่ค่อยเจอ เราก็จะบอกตัวเองมาเสมอว่าฉันเป็นคนที่หาอะไรไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน่อยเองเหมือนกันนะคะ จะเป็นคนที่ชอบพูดกับตัวเองว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยกล้าแสดงออก พูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย หน่อยก็เลยคิดว่าหน่อยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ไม่กล้าแสดงออก แล้วก็เลยไม่มั่นใจตัวเองมาตลอดเวลา นี่คือเขาเรียกว่าพลังแห่งการโปรแกรมจิตตัวเองนะคะ เสร็จแล้วมันดียังไงนะคะ ก็ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนนะคะ จากการที่เราจะโปรแกรมตัวเองในด้านที่ไม่ดีอ่ะสมมติในเรื่องของ relationship ความสัมพันธ์ใช่ไหม มีใครที่ได้โปรแกรมจิตตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะคะ ว่าตัวเองเป็นคนที่เคราะห์ร้ายในเรื่องของความสัมพันธ์ไหมคะ มีไหม เราคิดว่ามีหลายคนเลยใช่ไหมคะ บางคนก็บอกว่าฉันเป็นคนที่แบบทำคุณกับคนไม่ขึ้นอ่าเป็นคนที่มีกรรม ฉันนี่แหละเป็นคนที่แบบว่าเจอแต่รักที่ไม่ดี คนดีๆเขาก็ไม่มองหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นคำที่แบบบางทีเราโปรแกรมตัวเองออกไป แต่เราไม่ได้ไม่ได้รู้ตัวนะนะคะ มัน มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรา เราพูดกับตัวเองโดยที่เราเองก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดว่าเราจะพูด แต่เรารับไปแล้วว่าเราเป็นอย่างนั้นจากเหตุการณ์ที่เราเจอและเราก็เอามาตอกย้ำนะคะ เข้าไปนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าความเชื่อนะคะ มีผลสำคัญต่อ การโปรแกรมจิตตัวเองมาก เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราพูดนะคะ แรกๆเราอาจจะไม่เชื่ออ่าสมมติในเรื่องของความลบใช่ไหมความคิดลบ ตอนแรกมีคนมาบอกเราว่าเราพูดไม่เก่ง ตอนอายกตัวอย่างหน่อยแล้วกันนะคะ มีคนมาบอกว่าหน่อยพูดไม่เก่ง เป็นคนที่แบบไม่มั่นใจตัวเอง ตอนแรกหน่อยก็ไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าหน่อยเป็นคนที่แบบมั่นใจตัวเอง แล้วฉันก็สามารถเก่งได้ ฉันพูดได้อะไรอย่างเงี้ย หน่อยก็หน่อยก็พูดอย่างนั้นนะคะ แต่สักพักหนึ่งนะคะ เมื่อมีเหตุการณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ ฉันนี่แหละ ไม่มั่นใจในตัวเอง เออ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ฉันก็ไม่กล้าที่จะนำเสนอตัวเองอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรหลักฐานนะคะ ที่มันไปตอกย้ำความเชื่อหรือคำพูดแรกๆที่เราบอกกับตัวเอง หรือคนอื่นบอกกับเรานะคะ แล้วก็ เรารับเอานะคะเพื่อมาตอกย้ำ เหตุผลนะคะว่าเรา เป็นสิ่งสิ่งนั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าใจนะคะในเรื่องของความเชื่อก่อนว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวความเชื่อมีความสำคัญมากๆในการที่จะ ทำให้เราเป็นคนแบบไหนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเชื่อนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะคะว่าสิ่งที่เราพูดบอกกับตัวเองเนี่ยมันคือสิ่งสิ่งนั้นจริงๆนะคะมันก็จะทำให้ เราเปลี่ยนเป็นคนที่เราต้องการได้นะคะอ่ะทีนี้ อ่า เราจะแชร์นะคะยกตัวอย่างแล้วกันนะคะมีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะชื่ออ่าไม่แน่ใจว่าชื่อหนังสืออะไรนะคะแต่ว่าเขาเขาบอกไว้ว่าอ่าชื่อปกหนังสือนะคะว่า คำพูดนะคะมีพลังนะคะหนังสือเล่มนั้นบอกไว้ว่านะคะเวลาที่เราบอกกับคนอื่นออกไปเนี่ยนะคะว่าเราเป็นคนมั่นใจหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะสิ่งที่เราจะได้รับกลับมานะคะมันเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราจะเป็นคนแบบนั้นตามที่เราพูดออกไปนะคะแต่ ถ้าเราพูดกับตัวเองอ่ะสมมติเราพูดกับคนอื่นนะคะคนอื่นจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ไม่รู้เพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดกับตัวเองนะคะ มันจะมีผลกับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่คืองานวิจัยนะคะจากหนังสือเล่มนั้นนะคะ หรือทุกคนลองไป search ดูได้นะคะว่าการโปรแกรมจิตนะคะตัวเองเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องของการที่เราใช้พลังจิตหรืออะไรอย่างเดียวนะคะมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการพูดนะคะพลังของคำพูดเนี่ยมัน มันมีพลังอ่ะนะคะมันมันเป็นพลังงานสั่นสะเทือนมันเป็นไวเบชั่นทุกอย่างเลยนะคะอ่ะ เหงื่อแตก <laughs> ร้อนมาก อ่ะทีนี้นะคะพอเรารู้แล้วว่าอ๋อการโปรแกรมจิตตัวเองเนี่ยการบอกกับตัวเองการพูดกับตัวเองเนี่ยมันมีผลกับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทุกคนลองเปลี่ยนนะคะว่าวันนี้เราเริ่มนะคะจากการที่จะโปรแกรมจิตตัวเองไปในทางด้านไหนนะคะฉัน เป็นคนแบบไหนฉันเป็นคนยังไงฉันอยากประสบความสำเร็จแบบไหนนะคะจงพูดมันออกมานะคะยกตัวอย่างหนึ่งประโยคแล้วกันสั้นๆนะคะจากหนังสือ อ่าสิบคัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่นะคะของออกแมนติโนอันนี้หน่อยก็ชอบมากหนังสือเล่มนี้นะคะก็อ่านประจำมันเป็น มันมันรู้สึกได้พลัง นะคะเวลาเราอยากเป็นความรักใช่ไหมนะคะหน่อยก็ทักฉันจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในหัวใจนะคะ หน่อยพูดแบบนี้ทุกเช้านะคะแต่ว่าอีกหนึ่งประโยคนะคะที่มันตอกย้ำนะคะในเรื่องของการ self-talk นะคะว่าเราพูดยังไงเราจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็คือ ให้ทุกคนลองพูดแบบนี้ค่ะ คำพูดทุกคำของฉันที่พูดออกจากปากฉันไป มันจะไม่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่สูญไปเลยนะคะมันจะเป็นจริงทุกคำ คำพูดของฉันที่พูดออกจากปากฉันมันจะมีพลังงานและเป็นจริงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีวันสูญเปล่า ในสิ่งที่ฉันพูดออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดเวลาที่เรา คิดหรือแม้กระทั่งพูดกับตัวเองพูดกับคนอื่นเนี่ยนะคะให้ระวังคำพูดให้ระวังความคิดนะคะเพราะทุกคำที่เราพูดออกไปนะคะมันมีพลังงาน และมันจะไม่สูญเปล่ามันกำลังเป็นพลังที่ไปก่อร่างสร้างตัวเพื่อที่จะทำให้สิ่งสิ่งนั้นกลายเป็นจริงอ่ะ คุณลองคิดดูแล้วกันมันสุดยอดขนาดไหนอะนะคะประโยคนี้นะคะคำพูดทุกคำนะคะของฉันมันจะไม่สูญเปล่าและมันจะส่งผลทำให้ฉันได้ในสิ่งที่ฉันพูดเห็นไหมถ้าเราแบบนี้ออกไปนะคะทุกคำของเราเราจะระวังเป็นอย่างยิ่งแม้กระทั่งการที่เราพูดกับตัวเองหรือพูดกับคนอื่นนะคะเพราะทุกคำของเราคือประกาศสิทธิ์สุดยอดไหมอ่ะเวลาที่เราพูดอะไรแล้วแบบ มันกลายเป็นจริงอ่ะนะคะ เราจะอยากพูดในสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเองไหมก็ไม่จริงไหมนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละนะคะลองหาประโยคนะคะที่มันทำให้คุณฟังแล้วมันเร้าใจนะคะมาทำให้ตัวเรารู้สึกว่าเราเป็นคนใหม่นะคะเราไม่ใช่คนคนนี้แล้วนะคะอีกหนึ่งสาเหตุที่เราเจอแต่เรื่องที่เราไม่ชอบเรื่องที่เรา เราติดอยู่ก็คือโปรการโปรแกรมจิตตัวเองนะคะ บางทีความเชื่อเก่าๆเนี่ยที่เราเชื่อว่าเราเป็นสิ่งสิ่งนั้นทั้งๆที่ common sense ข้างในอะนะคะในหัวใจของเราบางทีอะ มันไม่มันไม่ได้ตอบ say yes นะคะเวลาที่ อันนี้ในผู้นำจิตวิญญาณนะคะของอับราฮัมฮิกเนาะนะคะเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณนะคะที่โด่งดังมากๆนะคะเขาเขาบอกไว้เลยว่าเวลาที่อะไรที่มันไม่ใช่จะทำจริงๆ เวลาที่เราพูดนะคะกับตัวเองเนี่ยนะคะแล้วเรารู้สึก ยังไงให้เช็คกับความรู้สึกถ้าสมมติว่าวันนี้คุณบอกว่าฉันเกิดมาแล้วต้องชดใช้กรรมเก่าไม่มีวันได้ ดีไปกว่านี้หรอกหรือไม่มีวันได้ผุดได้เกิดหรอกอะไรอย่างเงี้ย common sense ของเราเนี่ยถ้าเรารู้สึกไม่ดีนั่นนะแปลว่าไปผิดทางนั่นแสดงว่าคำพูดนั้นหรือคอนเทนต์หรือสัจธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องจริง สัจธรรมคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เหมือนกันที่ สัจธรรมคือเหมือนเหมือนแบบ เวลาที่ต้นไม้ตดเกิดมาหรือใครก็ตามที่เกิดมาเนี่ยมันต้องเติบโตนะคะแม้กระทั่งด้านจิตวิญญาณแต่ต้องเติบโตไปข้างหน้าถ้าไม่โตก็คือตายนะคะนี่คือสัจธรรมนะคะทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานี่คือสัจธรรมที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะคนเราเกิดมาแล้วต้องแก่เกิดแก่เจ็บตายนี่คือสัจธรรมไม่มีใครหนีความตายพ้นนี่คือสัจธรรมนะคะมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะพอเราฟังแล้วเออเราเข้าใจเนี่ยคือเรื่องจริงแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าโอ้โหเกิดมาแล้วชดใช้กรรมชาตินี้ไม่สามารถที่จะ มีรักดีๆความสัมพันธ์ดีๆได้หรือมีคนที่จริงใจเราคงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกว่า หัวใจของคุณน่ะนะคะมันจะไม่ใช่นะคะเหมือน เราอยากประสบความสำเร็จเราอยากจะเติบโตเราอยากจะเป็นคนที่อ่า ดีขึ้นนะคะเป็นคนที่แบบดีกว่าที่เราที่ผ่านมานะคะที่ สมมติว่าเราอยากร่ำรวยนะคะคนในครอบครัวเราไม่เคยร่ำรวยแล้วแล้ว ก็มีคนบอกว่าเธอเนี่ยมันร่ำรวยมากกว่านี้หรอกเพราะว่าในอดีตเนี่ยมันเป็นกรรมเก่าเพราะเกิดมาในครอบครัวแบบนี้และที่สำคัญเนี่ยเธอก็เรียนมาเท่านี้เธอก็ได้เท่านี้แล้วเธอจะสำเร็จได้ยังไงอะไรเงี้ย common sense ของเรามันเหมือนว่าถ้าเราบอกว่าไม่ใช่นะคะก็คือว่าไม่ใช่นะคะแสดงว่า มันมาผิดทางนะคะสิ่งที่เราพูดหรือคนอื่นพูดกับเราแล้วเรารับเอาเชื่อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะฉะนั้น เอาความเชื่อเขาเรียกว่าปัดกวาดความเชื่อที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ได้ตรงนะคะที่มันไม่ใช่สัจธรรมความจริงนะคะออกไปจาก สิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะแล้วหน่อยคิดว่าทุกคนไม่ต้องการสิ่งที่ มันไม่ดีทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเนี่ยเราไปหลงเชื่อว่าสิ่งที่นั้นมันจริงนะคะเพราะเราไม่รู้เท่านั้นเอง นะคะ ก็หน่อยนะคะจะมีไอเดียหนึ่งนะคะหน่อยอยากจะทำ เกี่ยวกับบท self talk อยากจะทำให้ตัวเองนี่แหละนะคะอยากจะมาแบ่งปันคนอื่นด้วยนะคะอยากจะทำบท self talk เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรวงล้อชีวิตทุกด้านนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์การงานการเงินนะคะสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์เพื่อนอะไรเงี้ยอยากจะทำเป็น self talk กับตัวเองนะคะเพื่อมาโปรแกรมจิตตัวเองนี่แหละนะคะอยากจะฟังทุกวันนะคะก่อนนอนแล้วก็ช่วงเช้านะคะ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่า เราเปลี่ยนแนวคิดนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะจริงๆแล้วหน่อยเริ่มโปรแกรมจิตตัวเองมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วจากคนที่บอกว่าตัวเองไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็จนสามารถออกมาพูดหน้ากล้องแล้วก็ออกมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการจะทำเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนแรกดูในเพจนี้ได้นะคะก็จากการที่บอกว่าตัวเอง ไม่กล้าออกกล้องนี่แหละนะคะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนี่แหละนะคะก็บอกตัวเองนะคะ ก็เลยจนสามารถมาพูดได้ถึงตอนนี้นะคะทีนี้ ก็อยากจะมีไอเดียเหมือนกันว่าเราอยากจะดีขึ้นมากกว่านี้นะคะก็อยากจะทำบท self talk ที่มันโดนใจตัวเองนะคะแต่ว่าหน่อยคิดว่าถ้าเราทำนะคะมันก็น่าจะดีกับทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าบางคนก็ยังติดอยู่นะคะเกี่ยวกับ ปัญหาต่างๆที่อยากจะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะคะก็อยากจะ แชร์ส่งต่อให้กับทุกคนนะคะแต่ว่าวันนี้มีไอเดียเลยจะเริ่มทำนะคะก็ฝากทุกคนติดตามไว้นะคะแล้วก็เป็น เสียง audio นะคะเป็นเสียงฟังเนาะนะคะเป็น มีเพลงบรรเลงแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรบท self talk โปรแกรมจิตตัวเองนะคะเราคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะคะเป็น คำที่เป็นสัจธรรมนะคะแล้วก็เราฟังแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นเร้าใจนะคะก็ อยากจะบอกอยากจะแชร์นะคะในไลฟ์นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถ ซี เอฟ นะคะมาก่อนได้นะคะก่อนที่จะ เปิดคอร์สจริงก็เต็มนะคะเป็น มินินะคะมินิคอร์สเป็น audio course นะคะ ชื่อคอร์สยังไม่รู้เลยนะคะแต่ว่าสามารถ ซี เอฟ มาได้นะคะราคาเต็มเก้าเก้าเก้านะคะแค่นั้นเองเป็นการโปรแกรมจิตฟังได้ทุกวันเลยนะคะแต่ว่าคำนี้รับรองว่า เป็นสัจธรรมนะคะที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วก็คือตั้งใจทำตัวเองนะคะก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็อยากจะส่งต่อทุกคนด้วยนะคะถ้าใครสนใจเนาะนะคะ ซี เอฟ มาได้ในไลฟ์นี้นะ ให้ก่อนใครเลยนะคะ Early Bird ยังไม่ทำนะคะกำลังจะเริ่มทำนะคะอยู่ที่ห้าห้าห้านะคะราคาเต็มเก้าเก้านะคะก็โอเคนะคะสำหรับไลฟ์นี้ใครชอบนะคะ ก็แคปหน้าจอนะคะแล้วทัก inbox มาเลยสำหรับคอร์สนี้นะคะเป็นโปรแกรม self talk นะคะ บางครั้งทุกด้านนะคะ ก็ ฝากทุกคนไว้เท่านี้ค่ะเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะพูดในสิ่งที่ เราอยากจะให้มันเป็นเท่านั้นเพราะคำพูดทุกคำของเราคือประกาศสิทธิ์ค่ะมันคือพลังงานมันกำลังก่อร่างสร้างตัว ขึ้นมา